ค่ะ
เอาละครับประเด็นแรกที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดาราฮอลลีวูดนะครับก็อย่างที่รู้กันนะฮะดาราฮอลลีวูดส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นฝรั่งนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับจะมีคนเอเชียคนจากชาติอื่นมาก ก็นิดหน่อยไม่เยอะเท่าไหร่แต่ฝรั่งเนี่ยนะฮะเวลาคนไทยเราจะพูดถึงเขาหรือว่าอาจจะเอ่ยนามเขาเนี่ยมันไม่ค่อยสะดวกปากสักเท่าไหร่นะฮะเราก็เลยทำการเปลี่ยนชื่อให้ซะเลยวันนี้รายการ
ค่ะ
True Insider จึงได้ถือโอกาสนะครับขออนุญาตรวบรวมมานะครับว่านักแสดงท่านใดบ้างที่ถูกคนไทยเปลี่ยนชื่อให้เป็นสำเนียงไทยๆและมีชื่ออะไรบ้างเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
ก่อนหน้านี้อย่างที่ทางรายการของเราได้เคยสัญญาเอาไว้กับคุณผู้ชมว่าจะหาสกูปน่ารักน่ารักเรื่องชื่อเสียงเรียงนามของเหล่าซุปตาฮอลลีวูดที่โดนชาวเน็ตนำมาปรับเปลี่ยนให้ใหม่ตามแบบ Thailand style วันนี้เราทำตามสัญญาแล้วค่ะ งานนี้ขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่า แต่ละชื่อนั้นเป็นการคัดสรรมาจากแฟนๆที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศทั้งนั้น ส่วนจะขำกลิ้งหาท้องแข็งขนาดไหนติดตามชมกันได้เลยค่ะ คนแรกที่จะขอพูดถึงนี้เป็นถึงนางเอกสาวสวยระดับ top star ซานดราบูลล็อกที่เคยคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากเวทีออสการ์มาแล้วจากภาพยนตร์ The Blind Side เธอเริ่มเป็นที่รู้จักของแฟนๆจากภาพยนตร์แอคชั่นสุดมัน Speed เร็วกว่านรก จากนั้นเธอก็กลายเป็นขวัญใจของแฟนคลับชาวไทยมาโดยตลอด ในเมื่อเป็นที่รักแล้ว แฟนๆเลยจัดชื่อภาษาไทยให้ดูเข้ากันเข้ากันกับชื่อของเธอมากที่สุดนั่นก็คือ แสงดาวบุญล้อมแหม่ก็ดูดีไปอีกแบบจริงไหมคะ มากันอีกที่หนึ่งนางเอกสาวมากความสามารถเคทแบลนเชตที่ดีกรีความเลิศเนี่ยไม่แพ้แสงดาวบุญล้อมเลยนะจ๊ะเพราะเธอเองก็คว้าตุ๊กตาออสการ์มานอนกอดได้ถึง สอง ตัวจาก The Aviator และ Blue Jasmine แถมเวลาที่เธอรับแสดงบทร้ายก็แสดงได้สมบทบาทสุดๆ จนบางครั้งถึงกับพานแอบเคืองเธอไปเลยก็มีค่ะ ชื่อภาษาไทยของเธอที่ถูกชาวเน็ตตั้งให้เนี่ยห่าวไม่แพ้ใคร กับชื่อเคทบันเกล็ดที่เป็นแนวดูแลรักษาบ้านยอดเยี่ยมนะคะเนี่ยต่อด้วยนางเอกสาวหน้านิ่งที่แฝงด้วยความลึกลับโรสมานไพที่ทำให้หนุ่มๆต้องหวาดกลัวขวัญผวากันแล้วมาจากภาพยนตร์แนวลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อน Gone Girl ที่เธอแสดงออกมาได้แบบสุดยอดมากๆจนทำให้เธอได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำหญิงมาแล้วค่ะ แต่ทว่าชื่อภาษาไทยของเธอนั้นเรียกได้ว่าพีคสุดๆ คนคิดเนี่ยต้องยอมรับนับถือเลยค่ะว่าสร้างสรรค์สุดๆ แถมยังดูเข้ากันเข้ากันกับประเทศไทยซะด้วยล่ะค่ะ กับชื่อรสสมุนไพรเจอแบบนี้เข้าไปเนี่ยแทบอยากจะเข้าไปหาซินแสแถวเยาวราชเลยล่ะค่ะฝั่งนักแสดงสาวที่ดูจะคึกคักเป็นพิเศษนะคะสำหรับการตั้งชื่อภาษาไทยคนนี้เรา confirm เลยว่าขำจริงอะไรจริง เธอคือนางแบบสาวสวยจากเมืองผู้ดีอังกฤษซูกิวอเตอร์เฮาส์อดีตหวานใจของพระเอกหนุ่มแบรดลีย์คูเปอร์นั่นเองค่ะตอนแรกเราเห็นชื่อเธอปุ๊บก็แอบสงสัยเหมือนกันนะคะว่าจะออกมาแบบไหน แต่ก็มีชาวเน็ตหัวใสตั้งชื่อของเธอได้เป๊ะใจเหลือเกินค่ะ กับชื่อสุกี้เรือนแพ โอ้ยถ้าจะแปลตรงตัวขนาดนี้ เอาไปสิบกะโหลกเลยค่ะณจุดนี้ขำมากจริงๆค่ะ
It's hard to look right.
และมาปิดท้ายกันที่ฝั่งนักแสดงชายกันบ้างค่ะ ก็มีอยู่หลายคนเหมือนกันนะคะ ที่มีชื่อภาษาไทยของเขานั้นรัดหล่อมากๆ เริ่มกันที่พระเอกเจ้าเสน่ห์เจคจิเลนฮาน บอกเลยว่าชื่อของเขาเนี่ย มาแนวผู้มีวิทยายุทธสูงสุดกับชื่อเจคกิเลนฮอก <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่าจะให้ไปอยู่สำนักไหนกันดีนะคะเนี่ย รวมถึงพ่อหนุ่มผมยาวสวยคนนี้จาเร็ดเลโต ที่มีชื่อภาษาไทยเพราะพริ้งมากๆเหล่าแฟนคลับก็เลยเรียกเขาอย่างเอ็นดูเอ็นดูน่ารักน่ารักว่า พี่จะเด็ดแม่เรียกปุ่มเนี่ยอยากจะสไลด์ตัวเข้าไปซบที่แผ่นอกของพี่จริงๆค่ะ ใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม
โอ้โห
โอ้ชื่อแต่ละคนนะฮะ
คิดได้
เรียกง่ายขึ้นไหมล่ะ
แสงดาวบุญล้อม เจเน็ต
<laughs> อ่ะ
ดูดีค่ะ
ก็มีหลายคนหลายชื่อกันไปนะครับผม
ใช่ ค่ะแหมก็ช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องที่เปรียบเสมือนสัจธรรมของวงการบันเทิง
อืม อ้าวเหรอ
อาจจะเป็นยังไงช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ
ครับ